ไปออดิชั่นแดนเซอร์มาเป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ภาพรวมโอเคค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดช่องทางให้กับกลุ่มของ LGBTQ สาวหล่อนะคะให้เขาได้มีพื้นที่ในการแสดงโชว์ศักยภาพในด้านการเต้นหรือว่าการร้องเพลงก็รู้สึกว่าก็โอเคนะคะภาพรวมก็โอเคเลย
มีใครแบบว่าแบบความสามารถโดดเด่นที่เราเห็นเข้าตาเลย
จริงๆก็มีค่ะ มีอยู่แบบเยอะเลยแหละ ที่เต้นแข็งแรงอะไรเงี้ยดูแล้วแบบทะมัดทะแมงในเรื่องของการเต้น performance ต่างๆอะไรเงี้ยก็พอมีเข้าตาบ้างค่ะ
อันนี้คือประกาศไปหรือยัง
ยังเลยค่ะ ตอนนี้ประกาศไปแค่เข้ารอบ 30 คน แล้วก็มีออนไลน์เพิ่มอีก 5 คนค่ะ ซึ่งน่าจะตัดสินก็คือประมาณสิ้นเดือนหน้าค่ะ
อย่างเกณฑ์ที่เราวางไว้เนี่ยเราดูอะไรบ้าง
ส่วนตัวหนักใจ
ถ้าสำหรับหนูนะ หนูก็ดูในเรื่องของ performance ทักษะการเต้นต่างๆ รวมถึงดูว่าคนนี้สามารถทำงานด้วยได้ไหม ก็คงต้องดูองค์รวมต่างๆ เรื่องของวินัย ซึ่งการเป็นแดนเซอร์คือเรื่องของ energy ระเบียบวินัยในการทำงานอะไรเงี้ยก็ต้องชัดเจนเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
พอคนมาสมัครเยอะเราค่อนข้างหนักใจไหมคะในฐานะกรรมการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ หนูไม่หนักใจเลยเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าคนไหนที่โดดเด่นก็คือ ทุกคนก็น่าจะเห็นพ้องต้องกันว่าแบบคนนี้ น่าจะไปได้ไกลได้ลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือพอได้มาแล้วมันจะไปทำงานกับแบรนด์หรือว่ามันจะแบบไปกับ เขาเรียกว่าอะไรนะสาวๆกลุ่มนี้นั่นน่ะ
อ๋อ คือจริงๆ ภาพรวมในเรื่องของการทำงานก็อาจจะยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นเลยว่าเราจะจัดแจงคนที่เข้ารอบมาก็คงจะต้องดูบริบทของคนที่เข้ารอบมาว่าเหมาะจะไปทำงานกับใครหรือว่าทำงานตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องดูกันต่อไป
ต้องดูตอนที่ final แล้วว่าเป็นใครที่ได้ตำแหน่งนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องซีรีส์ของเรากับชาลอตบ้างเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตอนจบแล้วค่ะ ก็เหลืออีก1 EP ก็คือ EP ที่ 4 นะคะ ก็จะได้ดูกันสำหรับอาทิตย์วันที่ศุกร์นี้นะคะ ทางช่องวัน 31 เนื้อเรื่องก็กำลังเข้มข้นค่ะก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้เราว่าจะจบแบบไหน happy หรือว่าจะมีน้ำตาหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นดูค่ะ
EP ที่ผ่านมา feedback เป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็โอเคนะคะรู้สึกว่าการตอบรับของแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยภาพรวมมันก็โอเค ก็เป็นไปได้ดีค่ะสำหรับเรื่องแรกที่เราได้ on ทางช่องวัน 31
EP สุดท้ายจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าพิเศษแบบพอจะ spoil ได้ไหม
คนลุ้นกันว่าจะสมหวังหรือเปล่าว่ากลัวเหมือนแบบว่าจะเขาเรียกอะไรอ่ะจะพลิกบทเนื้อเรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปรอลุ้นดูว่าสุดท้ายแล้วคือตัวละครจะสมหวังหรือไม่อะไรเงี้ย ค่ะ
แล้วส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เรากับชาลอตอันนี้เคลียร์100%หรือยัง
จริงๆก็เคลียร์กันไปแล้วแหละน่าจะตั้งแต่รอบที่แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างโอเคแล้วไม่ได้มีอะไรที่จะต้องพูดคุยเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดูการทำงานกันอยู่กันไปเรื่อยๆคิดว่าไอ้สิ่งที่เราไม่โอเคแล้วไม่อะไรเราได้มีการพูดแล้วก็บอกกันไปแบบตรงๆแล้วตรงกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูกันอยู่ทำงานหรือว่าการอยู่ร่วมกันต่อไปแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วค่ะไม่มีอะไร
พี่ฟ้าคะจากอีเวนท์ที่แล้วที่เหมือนแบบแยกกันสับอะไรต่างๆเนี้ยแล้วทีนี้เหมือนกระแไว้ก็เหมือนแบบว่าภายในมันเป็นยังไงบ้างการทำงานเพราะว่าอย่างบอสเองก็เหมือนแบบ
อืม
ออกลูกน้อยใจ
อืม
หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะภาพรวมของงาน
คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะจริงๆการอยู่ด้วยกันการทำงานด้วยกันพอเราอยู่กันแบบเป็นครอบครัวทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความผูกพันหรือความรู้สึกที่พอเราอยู่ด้วยกันอะความน้อยใจความอะไรก็รู้สึกเกิดขึ้นง่ายมากขึ้นมากกว่าการทำงานแบบ เขาเรียกว่าลูกน้องเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางอย่างที่เขาแบบว่าน้อยใจเราตรงนี้นะหรือเขาคิดแบบนี้คือบางอย่างมันก็คิดไม่เหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามหาจุดตรงกลางที่จะทำให้องค์กร สามารถที่จะหาจุดตรงกลางให้กับแบบแฟนคลับด้วยแล้วก็ความรู้สึกของบอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้างที่เขารู้สึกแบบนั้นก็คงต้องอาจจะบางอย่างก็คงอาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องที่เขาเจอคอมเมนต์ไม่ดีลบๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวจริงๆก็ได้มีการ LINE คุยกันส่วนตัวเรียบร้อยไม่ได้มีอะไรค่ะก็โอเค
หมายถึงว่าคำพูดที่เขาแบบพูดผ่านสื่ออย่างเงี้ยเขาได้บอกตัวของแบบว่าศิลปินหรือตัวพี่บาสเองโดยตรงไหมคะหรือว่าเราก็รับรู้ทางสื่อเหมือนกันเลย
จริงๆหนูก็รับรู้ทางสื่อเหมือนกันเนี่ยแหละพร้อมๆกันบางทีก็เห็นในไลฟ์สดเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยว่าอ๋อโอเคเขาน้อยใจเรื่องนี้นะเพราะบางทีบางเรื่องเขาก็ไม่ค่อยไม่ได้พูดอะไรเงี้ยหรืออาจจะฝากบอกกับทาง พนักงาน AR หรืออะไรกันมาอีกทีหนึ่งซึ่งเราก็รู้สึกนะว่าเขาก็คงน้อยใจจริงๆแหละบางเรื่องก็คงไม่สามารถที่จะ มาบอกเรา ตรงๆได้อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้จะต้องมีการมาคุยกันต่อหน้ามากขึ้นไหมคะพี่อิงฟ้า
จริงๆอะคุยต่อหน้าบ่อยมากแต่ว่าหนูว่ามันแค่บางเรื่องที่จริงๆแทบจะทุกเรื่องแหละก็จะคุยกันตลอดเวลาทำงานแต่ว่ามันก็จะมีเนี่ยแหละเรื่องแฟนคลับที่เขาก็จะรู้ว่า โอ๊ยหนูรักแฟนคลับมากเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเขาเองเขาก็พยายามจะคงจะหาจุดตรงกลางว่าแบบพยายาม หลังจากเกิดเรื่องก็คงพยายามจะเข้าใจ ในกลุ่มของแฟนคลับว่ามีทั้งที่เราควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ say sorry เขาว่าแบบ หนูขอโทษในบางส่วนที่หนูอะไม่สามารถที่จะควบคุมได้จริงๆเพราะตัวเราเองไม่ใช่ว่าเราไม่เคยโดนเลยเราก็โดนเรื่อยๆอยู่แล้วซึ่งเราก็ทำได้แค่ปล่อยผ่านแล้วก็โฟกัสแค่จุดที่ดีแค่นั้นเอง
แล้วในส่วนของแฟนคลับเราได้มีการบอกว่ายังไงบ้าง
จริงๆก็มีการบอกกันเรื่อยๆอยู่แล้วคือหนูอะจะเป็นคนที่พูดตรงๆกับเขาอยู่แล้วเรื่องไหนที่เราโอเคเรื่องไหนที่เราไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งเรื่องการอยู่แบบแฟนแล้วก็จะมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับ เขาเรียกว่ายูริหรือแฟนคลับกลุ่มทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการพูดคุยอยู่แล้วว่าบางอย่างเราก็ต้องหาจุดตรงกลางนะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็อยู่ตรงนี้กับองค์กรเราก็ยังต้องทำงานร่วมกันเราก็ไม่อยากที่จะลำบากใจ เราก็อยากให้เขาแบบอยู่รักแล้วก็ support พวกเราไปนานๆอะไรเงี้ย
แต่เขาก็เข้าใจ
เข้าใจค่ะส่วนมากอะก็เข้าใจก็พูดรู้เรื่องอะไรเงี้ยจริงๆหนูว่าเขาก็ ส่วนมากเลยนะคือเวลาที่เรามาเจอแฟนคลับหน้างานจริงๆอะคือเขาน่ารักมากเข้าใจอะไรเงี้ยแต่บางส่วนที่พูดถึงว่าอาจจะเข้าใจยากคืออาจจะเป็นกลุ่มเด็กๆหรือกลุ่มที่เราเข้าไม่ถึงเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มีทุกที่แหละหนูว่า
ต่อไปนี้ถ้าจะรวมพลกันก็ต้องมีการแจ้งทางบอสก่อน
ด้วยค่ะก็อาจจะต้องมีการแจ้งทางองค์กรก่อนแต่ว่าในช่วงนี้เหมือนเขาก็ยังให้งดรวมไปก่อนเพราะว่าคงอาจจะรอให้ เวลาแหละช่วยให้อะไรหลายๆอย่างดีขึ้น
อย่างถ้าอย่างที่บอกว่าทำงานเหมือนเป็นครอบครัวถ้าไม่ใช่ฐานะบอสของคือเขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเรามีวิธีการแบบง้อเขาอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่ฟ้าหรือว่าเราก็ปล่อยให้เวลา
จริงๆหนูก็ได้มีการทักข้อความไปล่าสุดที่พอเรารู้แล้วว่าเขาน้อยใจเราเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็ทักข้อความหลักข้อทัก LINE ข้อความส่วนตัวไปว่าเราก็ขอโทษเขาในส่วนที่เราเป็นเด็กเนาะในส่วนที่อาจจะทำให้เขาไม่สบายใจโดยไม่รู้ตัว ในตรงที่เขาคิดว่าเราไม่รักหรือเราไม่ปกป้ององค์กรอะไรเงี้ยแต่เราแค่บอกกับเขาว่าในการปกป้องของเราคือเราก็พยายามหาทางออกว่าตรงเนี้ยมันดีที่สุดแล้วเพราะตัวเราผ่านมาเยอะเราถึงรู้ว่ามันจะต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยก็พยายามอยากให้เขาแบบโฟกัสคนที่รักเขาคนที่รักองค์กรหรือว่าคนที่เขาสนับสนุนแล้วก็เข้าใจจริงๆอะไรเงี้ยใช่
พี่ค่ะ อย่างคน อย่างคนนอกมองเข้ามาแล้วเหมือนว่าเหมือนเราทะเลาะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้าอยากจะเหมือนแบบอธิบายยังไงอะไรอย่างเงี้ย ยังรักกันดีอยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องปกติ เอางี้เวลาเราอยู่กับเพื่อนหรือว่าเราอยู่กับครอบครัวกับพ่อกับแม่เรายังมีทะเลาะกันเลยมีไม่เข้าใจกันเลยมันหนูว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่ที่ว่า แต่ละคนก็จะเปิดเผยให้หลายๆคนได้รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยดาราผู้จัดการก็มีปัญหากันเยอะเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้บอกแต่ว่าด้วยความที่โอเคตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือทุกอย่างคือมันมีเขาเรียกว่า on social ตลอดเวลามีไลฟ์สดมีอะไรเขาก็อาจจะณเวลานี้น้อยใจก็พูดไปแล้วก็มีคนไปจับประเด็นอัดคลิปตรงนั้นมาลงก็มีการเกิดคำถามตั้งคำถามกันอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็มองว่าก็คงเป็นเรื่องปกติแหละณตอนนี้นะสำหรับหนูอะหนูก็มองว่ามันคงเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะ
พี่ฟ้าเชื่อว่าหลังจากที่เราทักหาบอสมาแล้วเชื่อว่าต่อไปเนี้ยน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นมากกว่านั้น
ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นเพราะหนูรู้สึกมันไม่มีอะไรจริงๆ เรื่องของเรื่องมันไม่มีอะไรเลยคือตัวเราอะเราก็ยังงงอยู่ว่าโอเคเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ ในขณะที่เกิดเรื่องเรายังทำงานอยู่เลยเราก็ไม่รู้ว่าอ้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคภาพรวมคือเขาก็มองว่าเป็นแฟนคลับเราหรือเปล่าเพราะทั้งชื่อทั้งโพรไฟล์ที่ด่าเขาคือเป็นรูปเราแบบเป็นรูปเราเป็นชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดการน้อยใจว่าทำไมเหมือนแบบเราเอาแฟนคลับไม่อยู่หรือเปล่าซึ่งจริงๆก็ มันก็พูดยากมันควบคุมยากในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างเขาอนุญาตให้แบบว่ามีแฟนมีอะไรได้แล้ว
อืม
ยังไงคะตอนนี้
ที่จริงมันก็ถึงเขาไม่ได้อนุญาตอะมันก็ห้ามยากอยู่แล้วแหละแต่เราก็รู้ว่าหลักการทำงานควรจะต้องใช้ชีวิตยังไงเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงกอบโกยที่เราจะทำให้ได้ดีที่สุดในเรื่องของการงานหรือการทำงานอะไรที่มันไม่ส่งผลกระทบต่องานก็คงไม่ได้มีอะไรที่เขาจะต้องแบบเป็นห่วงอะไรเพราะเขาก็รู้ว่าไม่ว่า เราหรือแฟนคลับก็รู้ว่าณตอนเนี้ยคือเราก็โตแล้วถ้าจะมีความรักเราก็ open แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาหาเราเท่าไร
อ้าว ทำไมอะคะ
<chuckles> เพราะว่าน่าจะกลัวไหมอะเออ
แล้ว เรารู้สึกนอยไหมแบบที่ไม่มีใครค่อยกล้าเข้ามาหาเรา
ไม่นอยไม่ แต่ถ้าสัก32เนี่ยจะนอยแล้ว ตอนนี้ยังไม่นอยเท่าไรโอเคมันก็ยังมีอะไรหลายอย่างให้เราได้โฟกัสว่าเออตอนนี้ทำงานก็ทำงานทุกวัน
<chuckles>
ทุกเวลาจริงๆอะไรเงี้ยเช้ากลางวันเย็นก็คือแบบ มันแทบจะไม่ได้มีเวลาให้เรามานั่งเหงาหรือนั่งคิดอะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าสักมาสักอีก2ปีถ้ายังไม่มาก็คงจะเริ่มนอยแล้วล่ะ
เออแล้วก็เราทำงานหนักขนาดนี้เราจะเอาเวลาไหนไปหาแฟนหรือว่าจะมีเอาเวลาไหนมีคนเข้ามาจีบเราคะ
เออถ้าเขาไม่มาจีบหนูคงต้องไปจีบเขาแล้วแหละคงหาคนที่ชอบแล้วคงต้องไปจีบแล้วแหละถ้าดูแล้วว่ามันยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยคือหนึ่งเลยอะเรามีคู่จิ้นด้วยแล้วก็ องค์กรเราอยู่กับความเหมือนแบบ ชัดเจนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคนกลัวอยู่แล้วในการที่จะเข้ามาเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจแฟนคลับที่เข้าใจเขาก็จะอยากให้เรามีใครสักคนหนึ่งไว้ดูแลไว้อะไรเงี้ยกับอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดของเขาว่าแบบเฮ้ยเป็นห่วงนะเดี๋ยวมันส่งผลกระทบกับงานหรือมันนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยและในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ก็มีตามไปว่าตามไปด่า อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็จะเห็นจากการทำงานเวลาเราสมมุติว่าเราไปทำงานร่วมกับใครแล้วเกิด moment หรือว่า อะไรขึ้นมาก็จะมีบ้างแล้วบางส่วนที่ไม่น่ารักอะไรเงี้ยก็มี
แล้วมีแบบหลังไมค์แบบมีคนคุยอะไรอย่างงี้ไหมคะแบบติดต่อเข้ามาแบบชอบอิงฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบฝากทางผู้จัดการมาอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่มี ไม่มีมีแต่เขา treat หนูเป็นพี่สาวหมดเลยไปทำงานร่วมกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะ treat เราเป็นพี่สาวที่แสนดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีเราก็คิดนะแบบ <chuckles> ไม่คิดจะมองเป็นอย่างอื่นบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็น
แต่ตอนนี้คือเราก็พร้อมเปิดรับเต็มที่
เปิดก็ลองมามันก็เป็นช่วงเวลาได้ศึกษากันไปเพราะต่อให้มีใครเข้ามาในตอนเนี้ยเราเองอะเราก็คงไม่ได้มานั่ง open ว่า มีคนคุยหรือมีแฟนนะคะเพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาแบบตื่นเต้นอะไรกับตรงนี้อะเราก็อยากให้คนแบบโฟกัสกับเรื่องของการทำงานของเรามากกว่า
คือไม่จำเป็นจะต้องรวยแบบไฮโซ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรค่ะสุดท้ายหนูว่าหนูน่าจะไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้นน่ะก็อยากได้แค่ความสบายใจ ก็พอแล้วอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีเล็งใครไหมคะแบบไปตามงานเจอใครอะไรอย่างเงี้ยไปสะดุดใครบ้างไหมในใจ
แล้วตอน
ยังไม่มีอะยังไม่มีตอนเนี้ยรู้สึกสับสนกับตัวเองมากไม่คือด้วยความที่พอเป็น LGBTQ อะ เวลาเราอยู่กับผู้ชายเราก็ไม่ได้รู้สึก spark อะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็โอเคอยู่กับผู้หญิงหรือเราก็มีโอกาสได้ทำงานอยู่ในร่วมกลุ่มที่เขาก็ treat เราเป็นพี่เป็นน้องหมดเลยมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ spark กับใครเลยอะเออ
งั้นตอนนี้มุมมองความรักของอิงฟ้าณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ น่าจะเป็น life coach อะค่ะ ตอนนี้นางทำหน้าที่เป็น life coach ไปก่อน เพราะเป็นมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆคน แต่พอถึงเวลาจริงก็น่าจะเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกัน
แต่โค้ชลงสนามก็ลำบากอยู่
<chuckles> ลงสนามทีไรก็นั่นแหละค่ะ <chuckles>
เออใคร
ก็เป็น feel นั้น
คือเหตุผลที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะกลัวบอสหรือเปล่า
ก็อาจจะด้วยนะ ก็คงถ้าบอกว่าไม่ใช่ก็คงโกหกอะก็มีส่วนนิดนึงเพราะว่า มันก็ต้องผ่านการสแกนก่อนไงว่าเขาจะโอเคไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
งั้นตอนนี้อยากได้สเปคแบบไหนเข้ามาคะ
ไม่รู้หนูชอบคนมีเสน่ห์เฉยๆชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ สดใสเป็น energy ที่ดีให้เราได้แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าขนาดไม่มีสเปคก็ยังไม่มีใครเข้ามาเลย
แล้วแบบนี้พอเป็นเสน่ห์คนเสน่ห์ไหมคะ
อันนี้ก็ชงให้เพื่อนเลย
โอเค
แต่ยิ้มด้วยนะไม่ปฏิเสธด้วยนะโอเค ยิ้มยิ้ม
อิงฟ้าค่ะ อิงฟ้าก็มีนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ต่อกล้องนี้นะคะ
ได้
หนึ่งสองสาม
ฟ้าต้องสีแดงพี่ฟ้า